สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันอีกรอบครับกับผมสน FM99 นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่ บอลวันอังคารนะครับที่ สิบเอ็ด เมษายนใกล้สงกรานต์ละ แต่ขอขิงหน่อยนะครับแหมสำหรับแฟนๆช่องบอลตามควายนะครับ ก็เมื่อวานนี้บอลเช้า สาม คู่เฮเน้นๆเต็มๆนะครับลิเวอร์พูลมอนเตวิเดโอในอุรุกวัยชนะ สามหนึ่ง ลิปตัดชนะ ห้าสอง กัวรานี่ชนะ สามหนึ่ง กินเต็มๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน อย่าลืมนะครับติดตามช่องเราแล้วก็ add ไลน์มานะครับ แอท เอส โอ เอ็น เก้าเก้า แอท สน เก้าเก้า นะครับ ก็จะได้มาอยู่กลุ่ม วี ไอ พี และทีเด็ดพิเศษพิเศษนะครับส่วน สาม คู่ครับวันนี้บอลเช้านะครับ มองไปที่โคลัมเบียนะครับ เวลาตีสี่นะ เป็นโคลัมเบียพรีเมร่าลีกา เอ นะครับ เกมระหว่างลาอีคูดัดกับอ็องเซ่กัลดาสนะครับ คู่นี้เนี่ย แม้ชื่อทีมไม่ค่อยคุ้นนะครับ แต่ถือว่าผมว่าค่อนข้างเด็ดนะ เพราะว่า ไอลาอีคูดัดเนี่ยอยู่อันดับ สิบเก้า รองบวย ส่วนอ็องเซ่กัลดาสอันดับ สิบแปด นะครับ ใกล้กันนะครับ แต้มก็ใกล้กัน แต่ว่ากระแสต่างประเทศเนี่ยคู่นี้พุ่งไปที่ลาอีคูดัดเจ้าบ้าน เอียงขวานะครับ อย่างมีนัยยะนะ เพราะว่าจริงๆก็ฟอร์มแย่พอกัน แต่เกมนี้เหมือนเจ้าบ้านค่อนข้างดูเหนือกว่านะครับ แล้วก็ฟอร์มหลังเนี่ยในบ้าน เสมอมาสี่เกม น่าจะเข้าข่ายบอลอั้นนะครับ ส่วนอ็องเซ่กัลดาสเนี่ยนอกบ้านแพ้มาสามนัด เสมอหนึ่งชนะเกมเดียวเพราะนั้นคู่นี้เนี่ย ผมว่าเชียร์ได้นะสำหรับลาอีคูดัดในมุมเสมอนะครับ แล้วก็น่าจะเบียดได้คู่นี้เชียร์เจ้าบ้านลาอีคูดัดทีมแรกนะครับ ส่วนคู่สองครับไปดูบอลอาร์เจนตินาตอนตีห้านะครับ เกมระหว่างอาร์เจนติโนสจูเนียร์กับทางด้านยูเนียนเดซานตาเฟ่อาร์เจนติโนสจูเนียร์นะคุมทีมโดยกาเบรียลเมลิโตนะอดีตกองหลังชื่อดังของบาร์ซ่า ซึ่งก็ถือว่าอันดับในตารางเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม นะครับมี สิบสี่ แต้มส่วนฝั่งทีมเยือนเนี่ยคือบวยนะครับอันดับ ยี่สิบแปด ก็คือเพิ่งมี เจ็ด แต้มนะครับย่ำแย่ที่สุดในลีกอาร์เจนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย อาร์เจนติโนสกำลังฟอร์มดีนะครับชนะสองเสมอสองแพ้เกมเดียวเกมนี้เล่นในบ้านเหนือกว่ายูเนี่ยนซานตาเฟ่เยอะนะครับจากเงื่อนไขชนะก็ได้เฮยังไงก็ต้องเชียร์อาร์เจนติโนสจูเนียร์ก่อนนะครับคู่นี้ถือว่าห้าดาวของบอลเช้าวันนี้นะครับให้เชียร์อาร์เจนติโนสจูเนียร์นะเพราะว่าช่วงหลังเจอกันเนี่ยก็เป็นอาร์เจนติโนสจูเนียร์ชนะได้ถึงสองครั้งหลังสุดนะครับ ก็เกมที่แล้วก็ชนะได้ สองศูนย์ เพราะฉะนั้นเชียร์อาร์เจนติโนสจูเนียร์นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับขยับไป เจ็ดโมงครึ่งนะ เจ็ดโมงเช้านะครับเกมระหว่างทางด้านเซนทรัลคอร์โดบากับลานุส คู่นี้เนี่ย เงื่อนไขคือ เท่าๆกันหรือไม่ก็ ลานุสดูดีกว่าเล็กน้อยผมว่าน่าเชียร์ที่ลานุสนะกระแสต่างประเทศพุ่งไว้ที่ทีมเยือนนะครับแล้วก็เจอกันมาล่าสุดลานุสชนะถึงสามนัดนะครับจากห้าเกมที่เจอกัน แล้วก็ฟอร์มในบ้านของเซนทรัลคอร์โดบาถึงแม้จะดีแต่ว่าลานุสก็เป็นทีมที่ เกมรับแน่นและสวนกลับเก่งนะครับผมเลยมองว่าคู่นี้เนี่ยลานุสอย่างแย่คือเสมอและมีมุมเบียดชนะได้นะครับคู่นี้เชียร์ลานุสนะครับเพราะฉะนั้นสามคู่บอลเช้าวันนี้นะครับชอบไปที่ลาอีคูดัดในโคลัมเบียนะครับชอบไปที่อาร์เจนติโนสจูเนียร์ในอาร์เจนตินาแล้วก็ชอบลานุสนะครับสามคู่แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มารับทีเด็ดพิเศษพิเศษ add ไลน์มานะครับแอดสนเก้าเก้าตามแคปชั่นข้างล่างเลยนะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ